สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมอเล็กนะครับอเล็ก Channel นะครับวันนี้ก็มาพร้อมชื่อใหม่ของช่อง YouTube เรานะครับแต่ว่าก็เป็นคนเดิมนะครับสำหรับช่องสาระความรู้นะครับเรื่องของการทำการเกษตร แล้วก็เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับปีนี้เอาจริงนะครับปีนี้เราจะดันให้ถึงนะครับจะเป็นไปได้ไหมนะฮะ100,000 Subscribe นะครับก็ต้องอาศัยเพื่อนๆทาง YouTube นะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้นะครับมาทำอะไรจะต่อจาก EP ที่3นะครับของการ ปลูกต้นกระท่อมนะครับเราจะมาย้ายต้นกล้านะครับที่เราเพาะไว้ในตะกร้า แบบนี้นะครับย้ายลงถาดเพาะนะครับวันนี้มีสาระความรู้อะไรมาบอกก็คือว่าจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราอยากจะย้ายต้นกล้า แล้วนะครับไม่ให้ต้นกล้ารากขาดนะครับวันนี้มีเทคนิคมาบอกยังไงนะครับติดตามชมนะครับอย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะครับแล้วก็อย่าลืม สาระดีๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับติดตามชมครับ ครับผมจาก EP ที่แล้วนะครับเรามาเปรียบเทียบว่าระหว่างการเพาะแบบใช้ถุงพลาสติกคลุมกับปล่อยเลยนะครับก็คือเปิดกลางแจ้งเลยอันไหนดีกว่ากันสรุปแล้วก็คือว่าการเพาะแบบมีถุงพลาสติกคลุมดีกว่านะครับวันนี้เราก็จะมาแกะถุงนะครับน่าจะผ่านมาได้สักประมาณ1เดือนเต็มแล้วนะครับเราเริ่มเพาะเมื่อวันที่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณ เมื่อเดือนที่แล้วประมาณวันที่20 กว่าๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะไปย้อนดูนะครับวันนี้ก็จะมาแกะถุงพร้อมๆกันเลยนะครับ ดูสิครับว่าการเจริญเติบโตจะเป็นยังไง จะดีไหมนะครับ มีการงอกดีหรือเปล่า นี่ เป็นยังไงบ้างครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เห็นตรงนี้มีเชือกนะครับอันนี้ก็คือ เชือกตัวนี้มีความสำคัญอย่างไร คือเวลาที่เราเอาถุงพลาสติกคลุมแล้วนะครับ บางทีเราไม่อยู่เนี่ยเจ้าแมวนะครับแมวหรือหมาเนี่ยเขาชอบขึ้นมา นอนข้างบนนี้นะครับเพราะมันมีความอุ่น มันก็จะทำให้ถุงพลาสติกหย่อน มันจะไปถูกกระท่อมเราได้นะครับหรือว่าต้นกล้าของเราได้เราก็เลยเอาเชือกมารัดไว้นะครับเชือกมารัดไว้เวลาเขานอนเนี่ยตัวแมวเขาจะไม่หนักมากครับก็จะไม่ทำให้ถุงพลาสติกลงไปทับโดนต้นกล้าของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูความสวยงามของ ต้นกล้านะครับ นี่เห็นไหมครับ เยี่ยมเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำการ ย้ายลงไปในถาดเพาะกันครับ โอเคไปกันเลยผมสำหรับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ง่ายที่สุดเลยก็คือถาดใส่น้ำนะครับ ใส่ทำไมนะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่านี่แหละครับผมคือเคล็ดลับของการย้ายต้นกระท่อมสำหรับมือใหม่นะครับใครที่เพิ่งนะฮะหัดเริ่มเพาะต้นกล้านะครับมือใหม่หรือว่าน้องๆที่อยากจะเป็นเกษตรกรนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะมาเรียนรู้วิธีการย้ายต้นกล้ายังไงไม่ให้รากขาดนะครับ ครับผมก่อนอื่น นะครับก่อนที่เราจะย้ายกระท่อมมานะครับ ย้ายต้นกล้ามานะครับเราก็ ทำการเจาะรูเตรียมไว้ก่อนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคครับเมื่อเราเตรียม หลุมเรียบร้อยแล้วเจาะรูแล้วนะครับเราก็จะมาเลือกต้นกล้า ของเรานะครับว่าจะ เอา เขาเรียกว่าเราจะเอาต้นที่แข็งแรงที่สุดนะครับโดยการงัดขึ้นมาก่อนนะครับ งัดเลยงัดอย่างนี้เลยนะครับงัดก็จะออกมาเป็นก้อนอย่างนี้นะครับ นี่เอาให้ดูก่อน เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับกล้องโฟกัสไหม แต่ว่ามันก็จะรวมกันอย่างนี้ถ้าเราไปดึงออกเลยนะครับรากเขาจะขาดนะครับ เนี่ยถ้าดึงออกจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้เสียดาย เนี่ยมันจะดึงมันจะพันกันแบบนี้ทำยังไงถ้าปกติเราคนก็ดึงเลยนะครับเราจะไม่ทำอย่างนั้นครับเราเพียงแค่ใช้หลักการง่ายๆครับผม วางลงไป แล้วก็ซูมดูสิ วางลงไปสักพักนะครับผม โอเคนะครับ เราก็ เอาน้องกระท่อมของเรา หรือต้นกล้าของเรานะครับลงไปจุ่มน้ำแป๊บเดียวนะครับ แล้วเราก็ นี่ทำการ เขย่าเขย่าเขาสักหน่อยนะครับ เพื่อให้รากของเขาหลุดออกจากกันนะครับ เขย่าเขย่าเขย่า ทำแบบนี้ต้นไม้ก็จะไม่ช้ำนะครับรากเขาก็จะไม่ขาด โอเคนะครับแช่ไปประมาณนะครับแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง1 นาทีนะครับ เราก็เอาขึ้นมา นี่เห็นไหมฮะ เราจะได้มาทั้งรากฝอยรากแก้วเลยนะครับเราก็เอา ลงมา วางไว้นะครับ ตัวเล็กแล้วก็คัดออกนะครับ ว่า เดี๋ยวเขาจะมาแย่งกันนะครับ ก็เอามาตั้งแบบนี้นะครับ ตรงนี้ต้องใช้ความใจเย็นนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ความชำนาญนะฮะ ไม่อย่างนั้นนะครับคอขาดตายนะฮะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม จริงๆก็น่าจะใช้เวลานะครับผมประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ว่าเราทำเป็น Hyperlapse ให้ดูนะครับ ก็ เดี๋ยวยังไงนะครับหลังจากนี้เราก็จะมาทำอีกที่เหลือโอ้อีกเยอะนะครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผ่านไปครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งตะกร้าพอดีได้200ต้น โอเคนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการย้ายต้นกระท่อมนะครับลงถาด ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมฝากเล็กฟาร์มออร์แกนิกเป็นแฟนเพจด้วยนะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ LINE นะครับผมก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ 0995916599 นะครับเป็นกำลังใจมาคุยกันนะครับผมสายเกษตรชิวๆนะครับผมแบบบ้านๆสไตล์อเล็กครับสวัสดีครับ